จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยสมควรจะต้องเป็นอุ๊งอิ๊งแต่คุณรู้ไหมว่าทำไมจึงชะลอก่อนทำไมจึงยังไม่ต้องโหวตอุ๊งอิ๊งก่อน มันไม่ใช่เพราะว่าแม่เขาไม่ให้มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่พร้อมและมันไม่ใช่ใดๆเลย แต่คุณรู้ไหมเพราะอะไร คุณรู้ไหมเพราะอะไร เพราะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไม่ได้แก้ไง เพราะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ว่าการเป็นรัฐมนตรีการเป็นผู้บริหารประเทศถ้าเกิดมีการบริหารผิดพลาดต้องติดคุกอย่างต่ำสิบห้าปีอย่างสูงสามสิบปี นี่ไงภารกิจของภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นรัฐมนตรีและเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วงานพาณิชย์เนี่ยไม่ได้ใส่ใจงานรองนายกรัฐมนตรีอะไรไม่รู้ แต่งานที่กูจะทำปรากฏว่าทำในเรื่องเกี่ยวกับการตั้งสสรให้ได้การที่จะต้องมีการทำประชามติเพื่อที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้เดินหน้าในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้กลายเป็นภารกิจหลักของคนที่มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ วันนี้เนี่ยมาใช้เงินเช่าเหมาลำไปครั้งละสามสิบ ห้าสิบล้านสามสิบ ห้าสิบล้านหมดไปกี่ล้านกี่ล้านกี่ล้านแล้ว เงินเข้าประเทศยังมา ไม่เท่าไหร่เลยแถลงได้หรือยังว่าการส่งออก ไตรมาสสุดท้ายเนี่ยใกล้ไตรมาสสุดท้ายแล้วใกล้สรุปแล้วเนี่ยเหลืออีกเดือนเดียวเนี่ยการส่งออกล่าสุดนำรายได้เข้าประเทศเท่าไหร่ สามเดือนที่ผ่านมามานั่งเป็นรองนายกมานั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยรายได้เข้าประเทศมาแล้วเท่าไหร่ผลักดันการส่งออกอย่างไรทลายการส่งออกอย่างไรบ้างนอกจากการเรียกทูตพาณิชย์ทั่วโลกมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคนกลับมาประเทศนี้เพื่อให้นายกรัฐมนตรีโชว์ skill ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วแทบจะไม่ได้พูดหรือให้นโยบายอะไรกับทูตพาณิชย์เลยนอกจากไปเฉ่งทูตจากกระทรวงการต่างประเทศ ประกาศสิ จะสามเดือนแล้วจะครบร้อยวันแล้ว ว่ารายได้จากการผลักดันการส่งออกจากการทลาย ไล่เปิดด่านด้านต่างๆเพื่อผลักดันการส่งออกสินค้า ส่งออกเนี่ยได้ดุลเท่าไหร่ขาดดุลเท่าไหร่ เอฟ ที เอ ใดๆประสบความสำเร็จที่ไหนมาบ้าง และมีการค้าการขาย จนทำให้รายได้เข้ามาในประเทศเท่าไหร่และจะเกิดการจัดเก็บภาษีเท่าไหร่ อธิบายสิ เพื่ออะไรเพื่อประเทศเนี่ยจะได้รับความเชื่อมั่นจากนักลงทุนจะได้รับการเชื่อมั่นจากผู้ค้าผู้ขายจะได้รับการเชื่อมั่นจากผู้ประกอบการต่างๆจากบริษัทห้างร้านที่เขาทำเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกนำเข้า เพื่อภาวะเศรษฐกิจมันจะได้ไม่ชะงักงันเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่ว่าไงแต่นี่ไปหมกมุ่นเดียวกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญทำไมถึงหมกมุ่นกับการแก้รัฐธรรมนูญรู้ไหมจะได้แก้ให้เสร็จ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เสร็จจะได้ไปโหวตอุ๊งอิ๊งเป็นนายกไงเวลาทำอะไรผิดพลาดบริหารประเทศชาติเสียหายจะได้ไม่ต้องติดคุกสิบห้าปีสามสิบปีไง ส่วนครม.เศรษฐาเศรษฐาหนึ่งหรือเศรษฐีหนึ่งครม.เศรษฐีหนึ่งวันนี้ยังภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบยังไม่ได้แก้ ดังนั้นถ้าเกิดมีการ ยุบสภาหรือมีการลาออกหรือมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจเมื่อไหร่ ปรากฏว่าไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญรัฐรัฐมนตรีทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้สามสิบหกคนในครม.เศรษฐีหนึ่งใครบริหารผิดพลาดติดคุกเหมือนกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตถ้าผิดพลาดมีรัฐมนตรีติดคุก เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ใช่รัฐธรรมนูญตอนที่ทักษิณติดคุกรัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ต้องอาศัยอำนาจของทหารมาปฏิวัติ รัฐธรรมนูญปีหกสิบไม่ต้องปฏิวัติแต่สามารถที่จะใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญบังคับใช้และบังคับใช้กฎหมายในแต่ละฉบับให้สามารถเกิดธรรมาภิบาลในการบริหารประเทศชาติได้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีนายกเถื่อนคอยชี้รัฐมนตรีคนนี้ไปซื้อเครื่องบินคอยชี้รัฐมนตรีคนนั้นไปสร้างถนนคอยชี้รัฐมนตรีคนนั้นไปตั้งไปตั้งผู้กำกับคอยชี้รัฐมนตรีคนนี้ไปไปเอาตัวเองไม่ต้องติดคุก ไม่ต้องมีธรรมาภิบาลใดๆในการบริหารประเทศ ถ้าเกิดมีนายกเถื่อนมานั่งชี้ชี้ชี้แบบนั้นคำถามก็คือ คุณก็จะต้องเข้าคุกเพราะบริหารผิดพลาดเพราะอะไร แล้วคนที่เข้าคุกก็ไม่ใช่ลูกสาวเขาเพราะลูกสาวของเขายังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีประธานซอฟต์พาวเวอร์ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆจ้ะ ประธานซอฟต์พาวเวอร์ที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งแล้วเดินทางไปที่ไหนก็แทบจะเป็นนายกตัวจริงเนื่องจากนายกเนี่ยเดินตามหลัง